เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ KOK ห้าสิบเก้า ทาง Facebook แล้วก็ KOK Channel ทาง YouTube นะครับ วันนี้คุณอยู่กับคุณพี่ก๊อกกี้และเจ้าหมานะก๊อกกี้อีกเช่นเคยนะครับผม เรากลับมาแล้วครับกับ Fall Guys เทปใหม่ล่าสุดของเราเนี่ย ซึ่งเทปนี้นะครับ เป็นอีเวนต์ของซีซั่นสามแล้วนะฮะ นั่นก็คืออีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองครับ และเมื่อพูดถึงคริสต์มาสนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากลุงซานต้านั่นเองนะครับแหมวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าลุงซานต้าเนี่ยนะครับจะเข้าแข่ง Fall Guys และชนะใครหรือเปล่านะจะได้มงลงหรือเปล่านะหรือว่าจะตายกลางทางแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับ แหมสำหรับการอัดคลิปครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่ามีความพิเศษนิดนึงนะเพราะว่าเราได้ข่าวมาว่ามีแฟน channel ของเราสองคนนะครับที่รับชม channel เราอยู่บ่อยครั้งมากเลยนะใน Fall Guys นะโดยเฉพาะเทป Fall Guys นั่นเองนะครับที่เขาชอบใจและก็ชอบนั่งดูกันสองคนหน้าจอทีวีใช่ไหมใช่แหละครับเรากำลังพูดถึงสองคนหน้าจอทีวีนั่นแหละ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 คนนั่นแหละไม่ต้องสงสัยใครน้องคินแล้วก็น้องตินของอาเสรีนั่นเองนะ <laughs> เป็นยังไงบ้างเลยครับสนุกมากเลยครับถ้าชอบใจนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อกกี้จะเล่นให้ดูบ่อยๆนะเดี๋ยววันนี้มาร่วมกันผจญภัยกับซานตาคลอสก่อนเลยจ้า มาแล้ว โอ้โห ลุงมาแล้ว ลุงมาแล้วหลานขอลุงไปส่งของขวัญหน่อยอย่ามาเบียดบังกันแบบนี้นะเด็กๆรออยู่โอ้ยโอ้ย เด็กๆรออยู่อยู่โอ้โหตีเต็มท้ายทอยลุงแล้วเนี่ยวิ่งไม่ทันแล้วนะเนี่ย ไหนดูซิลุงว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนเนี่ยเฮ้ยนี่มันอันใหม่นี่หว่าไม่เคยเจออุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห อุ้ยนี่แอบยากนะฮะโอ้ยโอ้ยอ้าวเฮ้ยแล้วมันต้องลุกเลยอ้าวเฮ้ยลุก โอ้ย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 โอ้โหจบกันแล้วซานตาคลอส โอ้โหนี่ยากมากเลยเนี่ยอันนี้อันใหม่นะครับโอ้ยโอ้ยลุงโอ้ยลุงโอ้ยลุงลุงโอ้ยลุงซานต้าโดนหนักมากโอ้โห โอ้โหอะไรมันจะโหดเหี้ยมขนาดนี้อุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ขอเข้าก่อนโอเคไปแล้วลุงไปแล้วลุงจำเป็นต้องรีบไปส่งของขวัญนะลุงนะหลบอย่าบังลุงอันนี้ข้างหน้าเนี่ยอะไรเนี่ยมีม้าด้วย โอ้ยสิบหกจะสี่สองนะครับจะทันหรือเปล่าลุงถออุ้ย ลุงวิ่งข้างเจอบีบ ไปแล้วลุงขอไปข้างๆลุงขอไปข้างๆลุงขอนิดเดียวขอที่ให้ลุงนิดเดียวขอที่นิดเดียวลุงมาแล้ว ลุงเข้าไปที่สุดท้ายพอดีเลยครับโอ้โห โอ้โหลุงซานต้าของเรา มาเป็นคนสุดท้ายแหมลุงแก่ๆแล้วนะต้อง ให้แกได้หายใจสักหน่อยโอ้โหรอดนะฮะ มาแล้วลุงซานตาคลอสมาอีกแล้ว โอ้ยหลบหน่อยลุงจะรีบไปส่งของขวัญแล้ว โอ้โหไปแล้วครับลุงซานตาคลอสไปแล้ว โอ้ยมีแหมมี เอ้ยดักหลบได้ไปแล้ว แหมมันมีดังโงกอันตรายอยู่ฮะ ไปแล้วครับลุงซานตาคลอสประตูนี้ไม่ปิดเลยอะไม่เปิดเลยอ้าวเปิดให้ลุงคนเดียวแหม เปิดให้ลุงคนเดียวไม่รู้ละลุงไปแล้วลุงไม่รู้ลุงไปแล้ว ใจเย็นๆเลยหลานไม่ต้องรีบโดดเนี่ยเดินธรรมดาพอลุงมาแล้วลุงเลือกประตูนี้ลุงเลือกประตูนี้แล้วพุ่งมาพบกวางเรนเดียร์โอ้โหลุงมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห แม่ไม่เป็นไรนะขอนลอยได้จระเข้ จระเข้ จระเข้กลับบ้านไปเลย โอ้โห ลุงซานต้าแกมาตาแรกก็มาดีเลยนะ ดีไม่ดีเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าได้มงซะเอาแหละ อุ๊ยอะไรเนี่ย Hoopsie Legend คืออะไรอ่ะอันนี้เราไม่เคยเล่นนะ ต้องการอะไร Jump and drive through hoops and score six point อ๋อต้องกระโดดให้เข้าห่วงนะครับ หกห่วงถึงจะรอดโอ้โหยากนะเนี่ยเอาข้างหน้าเรามีห่วงนึงเลย เอาแล้วจะกี่ห่วงไม่รู้ละปูขอห่วงแรกก่อนเลยแล้วกันนี่อุ้ยโอ้โหหัวกระแทก โอ้โหปากกระแทกห่วงเข้าไป โอ้โหเฮ้ยนี่แอบยากนะเนี่ยนี่แหละห่วงแรกของเราเอ้ามีคนแย่งไปก่อนแล้วครับโอ้โหยากมากนะด่านนี้นี่แหละอันนี้ง่ายๆนี่มาแล้วหนึ่ง point ไปแล้วไปแล้วโอ้โหรู้ต้องหลบกิโยตินครับแหมนี่การไปส่งของขวัญให้เด็กๆนี่มันอันตรายขนาดนี้เลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวอะไรอะหมาป่าโอ้ยไม่มีห่วงตกลงไปลุงมาเลยหรือไงเนี่ย โอ้ใจดำเหลือเกินอ้าวลุงลงแล้วเพิ่งจะมาอ้าวโดน เจอฟันเข้าไปครับโอ้โหตะคอสขาดสองท่อน โอ้โหมันเป็นเงานะฮะมันไปออกฝั่งนู้นซะมากกว่า โอ้โหนี่มีนับคน eliminate ทั้งหมดสิบหกคนนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าคนที่ ยังได้ครบหก point ไม่ถึงที่สุดนี่ก็คือจะออกใช่ไหม โอ้โหแล้วมันมีบางอันต้องต้องเลื่อนเองอันนี้ถือยากอ้าวอ้าว อยู่ดีๆห่วงตกทับลุงโอ้โหลุงนี่ดวงดีได้ทำบุญมากับอะไรเนี่ยอ่ะไอ้นี่มาโดนเอ้ยเอ้ยถูลุง แหมลุงเจอฟันพุงขาด ลุงมาแล้วลุงอุ้ยลุงโอ้โหลุงโดนเข้าไปตายแล้วลุงลุง ลุงแย่แล้วลุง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 เร็วลุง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  สู้เขาลุงเอ้ยสู้เขา อุ้ยแหมมีกล้วยไม่ยอมไปเลยนะเนี่ยกล้วยไม่ยอมขึ้นห่วงเลย ลุงมาแล้ว เอาแล้ววะรูนี่แหละ โอ้ยมาแล้วโอ้ โอ้โหฟันหน้ากระเด็นไปจุกอยู่ในหูเลยนะเมื่อกี้ ตรงนี้มันจะมีห่วงอะไรไหมเนี่ย อุ้ยห่วงทองนะครับ ดูเหมือนห่วงทองจะให้พอยที่สูงพอสมควรเลย ไม่รู้ละลุงโดดแล้ว อุ้ยลุงห่วงทองมาแล้วเฮ้ยมันมีมันมีมันมีคนจีนไอ้คนจีนโอ้โห คนจีนดึงลุงอะ โอ้โห คนจีนดึงลุง แย่แล้วแย่แล้วมาแล้วมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้วห่วงทองยังอยู่ไหมเนี่ยเอาไปแล้วเหรอโถ เหลือแค่ห้าคนเองนะ โอ้ยลุงกลับบ้านแล้วหรือเปล่า ไม่มีห่วงทองแล้วนะครับ โอ้ต้องวิ่งต้องวิ่งแล้วอย่างนี้ไม่ได้ละ เหลือแค่สี่คนเองอ่ะมีแค่สี่คนกับสี่ห่วง โอ้โห ไหนอ่ะ โอ้โหแล้วใจดำมากไม่มีมาให้ฝั่งนี้สักห่วงเลยแล้วไปกระจุกตรงนู้นกันเต็มเลย มาแล้ว เฮ้ย อ้าวนี่ยังไงเนี่ย อ้าวไม่รู้ละลุงเอาแล้วลุงเอาไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ละลุงเอาแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันลุงก็ไปแล้วเหมือนกันอุ้ยโอ้โหไม่มีที่ยืนครับ โอ้โหทำไมลุงเป็นคนดีอย่างนี้เราไม่มีที่ยืนในสังคม เหลืออีกสองที่นะฮะ อีกสองที่นะครับเราเหลืออีกสามห่วงนะครับโอ้โหกลับบ้านเลยโอ้โหด่านนี้ยากมาก โอ้โหด่านนี้ยากมากนะฮะเนี่ย โอ้โห โอ้โห แหมด่านใหม่โหดๆเยอะแยะไปหมดเลยนะตามกติกาของเรานะผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งจะให้ทั้งหมดสามชีวิตนะครับ ลุงแกก็ได้ไปหนึ่งแล้วนะฮะผ่านไปสามด่านนะมาดูไลฟ์ที่สองของลุงดีกว่าจะเป็นยังไงนะ โหแอบยากอะลุง ไปไปต่อไปต่อ ไปแล้ว ลุงบอกด่านเนี้ยชำนาญลุงเล่นมานานดูเหมือนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยนะ มีหรือเปล่าฟะเนี่ยมีนะเนี่ย เหมือนจะเฮ้ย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 ลุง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 เร็วลุงเร็วลุงโอ้ยลุงทันครับโอ้โหลุงเกือบไป อะไรลุงไอ้ข้างหน้าลุงนั่นอะไรวะเนี่ยก็อดซิลล่ามีก็อดซิลล่าด้วย มีก็อดซิลล่าอยู่ข้างหน้าลุงได้ยังไงโอ้โหมาผิดเรื่องหรือเปล่า แม่ข้างหลังมีออกนะอันนี้มาจากซีซั่นสองนะครับ เอ้ยลุงมาแล้ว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  กระโดดไปเอ้ยก็อดซิลล่า มีก็อดซิลล่าด้วย โอ้โหมีก็อดซิลล่าด้วย เฮ้ยเท่อยากได้ก็อดซิลล่า โอ้ยแล้วมันอะไรวะเนี่ยทำไมมันชูมือแล้วลอยได้ โอ้โหก็อดซิลล่าเท่มากนะครับเนี่ยอยากได้เลย ไปแล้วลุงไปแล้วไปแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ้ยไอ้ใหม่นะฮะเนี่ยอันนี้ค้อนมาตอกแล้วกระเด็นนะครับ ไม่รู้ละลุงไปแล้วลุงวิ่งธรรมดาก็พอไม่ต้องพึ่งค้อน ลุงไม่ใช่ทอไม่ต้องมีค้อน มาแล้วมาแล้วลุงโอ๊ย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  หัวเขียวชนลุงตกลงมาข้างล่าง แหมโอ้โหแล้วมีคนมารอโดนค้อนตีทำไมวะเนี่ย มันไม่ได้ตรงให้เราไปถึงโอ้ยเฮ้ยนี่โอ้ ตีแล้วลอยไปนู่นเลยเหรอ โอ้โหลำบากครับลำบากครับแหมลุงอยู่กับ snowman ในแพลตฟอร์มหนึ่งนี่มีลุงสามตัวเลยนะ โอ้ยโอ้ย โอ้โห ตายแล้วนรกจริงๆ เปลี่ยนฝั่งก็ได้วะมาลุงมาฝั่งนี้แล้วลุงมาฝั่งนี้ลุงมาฝั่งนี้ลุงมาแล้วลุงมาแล้วอย่าอย่าตกอย่าตกอย่าตก โอ้ยจะไประด่านแรกแล้วเนี่ยลุงเอ้ย โอ้โหเราไม่ได้เล่นนานนะฮะเนี่ยเห็นผลเลยนะครับความพลิ้วเนี่ยหายไปเยอะเลยทีเดียว แบบนี้ต้องกลับมาบ่อยๆหน่อยแล้วนะเกมนี้ เอาแล้วไปยืนตรงนั้นทำไมล่ะพ่อมันก็ไม่เด้งขึ้นมาสิมาตรงนี้ก่อนโอ้โหนี่เล่นไม่เป็นหรือไงวะเนี่ยเฮ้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 ยอย่าอย่านะอย่านะไม่รู้ละลุงอยู่ข้างบนเนี่ยลุงอยู่นี่ลุงขาดอำนาจ ไปแล้วลุงไปแล้วลุงไปแล้วเออเฮ้ยลื่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลุงมาแล้วลุง อันนี้ยังไงอะเอาลุงไอ้อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ <laughs> มามีคนล่วงไปก่อน ลุงมาแล้ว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 หลานเรียบร้อยครับโอ้โห เข้าได้ในที่สุด ไปแล้ว ด่านนี้ลุงถนัดลุงบอกเลยหลานเอ้ย ก่อนหน้ามันเป็นซานตาคลอสเนี่ยเป็นแชมป์มาเยอะด่านนี้อุ้ยโอ้แชมป์โดนโอ้โหแบบพูดมาได้โดนเต็มหัวเลยแชมป์ เอาละลุงมาละลุงมาละอันนั้นนะนี่กระโดดไม่รู้จังหวะไงไม่รู้จังหวะก็เป็นอย่างนี้นะคนเรามันต้องมีจังอุ้ยคนเราต้องมีจังหวะอุ้ยอุ้ยโอ้ย อุ้ยโอ้ลุงเริ่มไม่มีจังหวะแล้วเริ่มไม่มีจังหวะแล้ว โอ้โหลุงจะกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแล้วมันทำไมกระโดดขึ้นไปแล้วติดอย่างนั้นนะ โอ้ยลุงโอ้กระโดดแล้วเฉียวหน้าได้ไงเนี่ย โอ้ยแพลตฟอร์มเริ่มหายแล้วนะครับ ไปแล้วลุงไปแล้ว ไม่รู้ละลุงรอดแล้วหลานลุงรอดแล้วลุงรอดแล้ว ลุงรอดแล้ว โอ้ยโอ้ยอย่ามาทับลุงอุ้ยโอ้โห แม่มันกระโดด ตูดหล่นทับ นี่ลุงไม่มีพลาดตรงนี้บอกเลย นี่นี่ลุงโชว์แล้วโชว์ลุงโชว์ drift นี่ drift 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 หน่อย drift นี่ ทางลัดทางลัดบอกแล้วชำนาญอ้าวเฮ้ยเป็ด เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย แม่ว่าแต่มองเป็ดย่างครับ <laughs> ลุงมัวแต่มองเอ้าลุงไอ้ลุงลุง <laughs> โอ้ย โอ้โหมาอยู่ดีๆก็หิวเป็ด โอ้โห เอาอะไรยังไหวยังไหว อ่านี่นะค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้ยโอ้โหเกือบไม่รอด นี่ละวัดใจละตรงนี้วัดใจละ วัดใจละลุงไปแล้วลุงไปแล้วโอ้โหลุงเลือกเส้นทางที่ถูกต้องเลือกเส้นทางที่ถูกต้องเลือกเส้นโอ้ โอ้โห โอ้นี่ขนาดด่านที่เราชำนาญมากนะสมัยก่อนนะเนี่ยนี่โดนทีเดียวกระจุยเลยอะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับโอ้โห มาได้สองด่านเองโถลุงยิ่งเล่นยิ่งไปกันใหญ่ มา ชีวิตสุดท้ายของลุงซานตาคลอสแล้วนะ ไป โอ้เห็นความต่างนะฮะเนี่ยมีพื้นที่ใหม่นะเป็น แพลตฟอร์มเหลืองๆนะไม่เคยเห็นนะครับ โอ้โหตามนี้มีมังกรด้วย ไปแล้วลุงบอกจะมีอะไรก็ไม่สนละนี่ละต้องไปส่งของขวัญให้เด็กๆโอ้โหไปแบบนอนเลยลุงมาถึง แหมการโดดธรรมดาก็ยังล้มได้เลยเนี่ย ไปแล้วลุงบอก drift ลุง drift นี่ลุงมาแล้วโอ้โหสุดยอด แหมลุงพิวครับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยังมีอ๋อตรงนี้มีทางตกกันเหรอเนี่ย ไปแล้ววิ่งซิกแซกเนี่ยลุงถนัดลุงบอกเลย เป็นยังไงอ้าวเฮ้ยเฮ้ยติดล่องปืนอุ้ยเกือบ <laughs> ดีนะมันไม่ยอมยิงเรา ไอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ยราคาบ้านใครวะเนี่ยโอ๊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 ย โอ้โหก็เลยลงปล่องไฟครับไปลงหลังคาบ้าน สบายลุงบอกสบายแบบนี้สบายอ้าวขอบคุณนะพาลุงไปด้วยเลยแล้วกัน ไปแล้ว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 จ้า โอ้ยังได้อยู่นะครับสามสิบแปดนะอุ้ยโดนอ้าวเฮ้ยแล้วตกแล้วตัวไหนเป็นตัวเราเนี่ยโอ้โหตัวละครเยอะเหลือเกินเอาเลยครับรอดครับรอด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 ไปแล้วน่าจะทันนะเนี่ย เฮ้ยใครยืนปรบมือ เรียบร้อยเย่ แหมชีวิตสุดท้ายแล้วลุงต้องเน้นหน่อย อุ้ยอะไรเนี่ยสกีฟอล ด่านใหม่นะครับ โอ้ โอ้โหลุงซานตาคลอสเล่นสกีแหมของถนัดเลยลุงบอกงาเลยเดี๋ยวลุงจะทำให้รู้ว่าใครเร็วที่สุดในแอนตาร์กติกา โอ้โหทำไมด่านน่ากลัวแบบนี้เนี่ย อ๋อต้องลงรูตรงนั้นอย่างเดียวเหรอเนี่ย มา มาแล้วลุงมาแล้ว อุ้ยยังไงกัน มันยังไงกันวะเนี่ยอุ้ยลุงโอ้โหลุงโอ้โห ลุงอ้าวลุงลุงอุ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยนี่สนุกมากครับ ลุงรู้นี่ลุงมาตรงนี้แล้วโอ้โหแล้วหัวเลียดพื้นเลยลุง ลุงเร็วลุงเร็วลุงเร็วลุงลุงโอ้ย <laughs> นี่แหละได้ช่องนี้แล้วลุงมาแล้วนี่เนี่ยโอ้โหเสยหน้าโอ้โหเสยคานครับยังรอดครับยังรอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมนี้ได้มุมนี้ได้นี่แน่ไปแล้วไปแล้ว นิดเดียวอ้าว อะไรอ่ะเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โหยากมาก โอ้ยโอ้โห โอ้โหมันมีรูที่ทั้งใหญ่และเล็กนะครับแล้วก็ห่างไกลกันไม่เท่ากันเต็มไปหมดเลยนะ แล้วยังมีเครื่องดีดอะไรอีกด้วยเนี่ย โอ้โหมันช่างสร้างความลำบากให้กับเราเหลือเกินโอ้ยโอ้โหจะได้เข้าเมื่อไหร่ โอ้โห ยืนหนึ่งในแอนตาร์กติกาต้องกลับบ้านหรือเปล่าโอ้โหยังรอดครับ ไปแล้วเอาลุงลอยแล้วลุงอยู่ดีลุงลอยเอาลุงไอ้ลุงลุง <laughs> อยู่ดีๆลุงลอย โอ้ย โอ้โหลุงจะเสียชีวิตตรงนี้แหละโอ้ยลุงอ้าวลุงโอ้โหโดนดูดแหมต้องไม่เข้าตรงกลางนะตรงกลางมันดีดเราอะ โอ้โหนี่กลับบ้านได้เลยนะเนี่ย โอ้โหเป็นด่านที่ยากมากครับ เอาอันบนนี่แหละโอ้โหพุ่งผ่านไปเลย นี่แหละลุงเร็วเอ้ยผิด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 อย่าเพิ่ง ลุงนี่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 ลุงเร็ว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 ลุง แม่พอเราไม่มีโมเมนตัมเราพุ่งไปไม่ได้เนี่ยมันไม่ถึงนะครับ โอ้ยโดนดีดลุงลอยโอ้ยลอยแล้วลุง โอ้โห ชาติไหนอ้าวกลายเป็นดีเลย กลายเอ้ยไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ปล่อยลุงไปโอ้ โอ้โหทำไมมันเป็นด่านที่หามาโอ้ โอ้โหจบชีวิต ตายแล้ว โอ้โห สรุปปีนี้ไม่มีใครได้ของขวัญซานตาคลอสครับ เสียชีวิต ฟันหน้าโดนตีกระแทกเข้าไปอยู่ในสมอง โอ้โห แม่อัปเดตใหม่ของเขานี่ก็มีอะไรเยอะดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันบ่อยๆนะฮะว่ามีเกมอะไรใหม่ๆของเขาบ้างนะครับอุ้ยอย่างนี้อันนี้ก็อันใหม่เนี่ย Snowy Scrap คืออะไรอ่ะ เหมือนกับกลิ้ง snowball เหรอ โอ้กลิ้งจนกว่า snowball จะอยู่ใน ขนาดที่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดอุ้ยอันนี้น่ารักโอ้นี่น่าเล่นแน่ แม่โอ้โหแล้วด่านสวยมาก โอ้โหด่านสวยมาก โอ้อยากเล่นกับเขาบ้างอะแต่เราตกรอบแล้วก็ต้องรอในคลิปต่อไปแล้วนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราลองดูสิเขาเล่นกันยังไง เอ้าเรายังไม่ตกรอบเลย อุ้ยทำไมเราเล่นได้ล่ะ นี่เราจริงๆเหรอ ใช่เราจริงๆเหรอ อุ้ยเราจริงๆดิเรายังไม่ตกรอบโอ้โหสวรรค์ประทานพร แสดงว่ามีคนตกลงไปตายก่อนเรานะเมื่อกี้โอ้โหขอบคุณมากแหมเกือบจะบอกปิดคลิปซะแล้ว โอ้ปาฏิหาริย์แห่งวันคริสต์มาส ไปแล้วลุงไปแล้วโอ้ย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าดึงให้ใหญ่ขึ้นโอ้ยโอ้ยโอ้โหเอาเลยครับนี่นะสวยไปเลยอาจจะจับไปทำไมเราเอาแล้วดันทำไมโถ่ แหมเรานึกว่าเราตายแล้วนะเรายังไม่ตายนะเนี่ย โอ้โหรอดมาได้เฉยเลย เดี๋ยวก่อนเป้าเขาคือต้องให้เรากลิ้งให้มันโดนน้ำน้ำแข็งเยอะๆไม่ใช่เหรอ เออสิ แล้วทำไมมันถึงได้มาแย่งกันเองอย่างเงี้ย ไม่รู้ละเราเอาไอ้นี่ไปทิ้งก่อน โอ้โหสีฟ้ามันเยอะกว่าเราเลยนะครับ ไม่ได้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 จะให้มันเติบโตไปกว่านี้ไม่ได้แล้วพอ ต้องยุติการเติบโตของมันอุ้ยมันกลายเป็นลูกบอลแล้ว มันกลายเป็นโอ้โหสวยมันกลายเป็นลูกแก้วแล้วอะ ที่ตกลงเราช่วยมันหรือว่าเราทำให้มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโอ้ย แล้วอย่างน้อยสีเหลืองก็ต้องได้ครึ่งนึงนะ สีเหลืองแล้ว โอ้ยสีฟ้ามันกลิ้งไม่หยุดเลยครับ เอ้ยได้ละมงแล้วแล้วกันอุ้ย มงแล้วหัวแตก <laughs> มงแล้วหัวแตกโอ้ เร็วเข้าเร็ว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 เอาสีฟ้าให้ได้ถ้าสีฟ้าชนะเราก็ชนะหรือเปล่าเนี่ย เร็วเข้าเอาสีฟ้าได้ร้อยแล้วอ๋อต้องมีร้อยเป็นทีมที่สองเหรอ อ้าวไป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 เออเราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วนั่นแหละมีโอกาสได้มีโอกาสได้ เร็วเร็ว อ๋อมันต้องโดนโดนต่อยเหรอถ้าโดนต่อยแล้วมันลูกจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้แบบนี้นี่เองเอาอะไรยังไงเราก็ชนะเอาแล้วจะต่อยมาได้เลยต่อยมาเลยต่อยมาเลย อ้าวโอ้โหเข้าครับแหมลุงซานตาคลอสนึกว่าไปซะแล้ว ดีนะเนี่ยยังรอดได้นะเนี่ย <laughs> ในชีวิตสุดท้ายของลุงซานต้านะเข้ามาอยู่ในสิบแปดคนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็นึกว่าเราแพ้ไปตั้งแต่ตาที่แล้วแล้ว โอ้ทิปโท ด่านนี้ลุงถนัดลุงบอกเลยมาใครไหวไปก่อนเลยลุงบอกโอ้นี่เรามีสิทธิ์ได้เข้าชิงนะครับเนี่ยถ้าเล่นดีๆเนี่ย ถ้าด่านนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่ามีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่า ไปเลยไปเลยลูกเชิญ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 จ้า ไม่มีใครอุ้ยเส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางที่ถูกต้องอยู่นี่อยู่นี่หรือเปล่านี่อ้าวไม่ใช่ <laughs> แสดงว่าตรงกลางแล้วครับ แสดงว่าวิ่งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บไปได้กลางสุดเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางที่ถูกต้องเปิดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยเส้นทางที่ถูกต้องเปิดแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าดันอย่าดัน ไปสิเดินสิเดินเดินอุ้ยมีคนกล้าครับมีคนกล้าอ้าวเส้นทางถูกต้องเปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยหูย ไม่ทันน่ะ เกือบจะถึงอยู่แล้วนิดเดียวอะโอ้โห โอ้โห ได้แค่รองชิงชนะเลิศนะลุงซานตาคลอสของเรา โอ้ น่าเสียดายจริงๆ โอ้โหจบที่รอบสี่นะครับ แม่ผลงานดีใช่เล่น โอ้โหเป็นยังไงนะครับนี่คือความตลกและความฮาของ Fall Guys นะครับที่กลับมากันอีกแล้วในอัปเดตซีซั่นสามนะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่นเป็นตัวละครตัวอื่นให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะพี่ KOK และก็ลุงซานตาคลอสต้องขอลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เฝ้าดูนะครับแล้วก็รับชม channel ของเรานะครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด follow กับ กดไลค์ใน Facebook KOK ห้าสิบเก้า นะครับส่วนตัว YouTube KOK อันนี้นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาคลิปใหม่มาจะได้เห็นกันนะครับจนกว่าจะมีคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผมสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมนะบ๊ายบายกับ สองแฟนคลับที่เราดูนั่งดูเราตลอดด้วยนะบ๊ายบายน้องตินและน้องคินด้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ